เอยโยสวัสดีเราแฟนๆ map Anime Defender ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม tonmai จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีก เช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครระดับ Exclusive นี่เลยครับทุกคนก็คือตัวละครน้องผู้หญิงตัวนี้เลย ใครรู้บ้างครับว่าในอนิเมะเนี่ยน้องเขาชื่ออะไร ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะทุกคน ซึ่งผมยังไม่เคยดูไคจูหมายเลขแปดเลยนะครับ ก็ อ่าเดี๋ยวต้องไปดูบ้างแล้วเนาะ โอเคสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ก็เป็นอ่า limited ด้วยเนาะแล้วก็เป็นไฮบริดนะครับ ก็น่าจะตีทั้งแอร์ตีทั้งพื้นเลย แล้วก็ตัวละครระดับ Exclusive นะครับ ที่พิเศษเลยก็คือมันสามารถใช้ Blessing ได้ครับทุกคน นี่ถ้าเราใส่แค่ปืนนะครับ มันก็จะผืด เอ้ยไม่ใช่ <laughs> มันก็จะผือผืออะไรล่ะเฮ้ย <laughs> มันก็จะถือปืนตามน้องเขาเลยครับ นี่ อ่ะแล้วก็ ถ้าเรานะครับใส่ทั้งชุดเลย นี่มันก็จะใส่ชุดเดียวกับน้องเขาเลย แล้วก็ถือปืนเหมือนกันเดะเลยนะครับ แค่ว่าหัวเนี่ยมันจะเป็นตัวละครของเราเนาะ อ่าประมาณนี้ครับ โอเค นี่สำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยก็สามารถสุ่มได้จากตู้นี้เลยทุกคน ซึ่งมันจะต้องใช้ดาวครับหนึ่งดาวเนี่ยเท่ากับสองร้อยห้าสิบโลเลยนะทุกคนบอกเลยว่าโคตรแพง แล้วก็การที่เราจะได้หนึ่งดาวแบบฟรีๆนะครับ ก็คือเราจะต้องมาลง Hell of อะไรเนี่ย Mirror อ่ะก็คือเราจะต้องไปลงระดับ Nightmare ให้ผ่านนะทุกคน เราก็จะได้ตาละหนึ่งดวง ซึ่งหนึ่งตาก็ใช้เวลาลงประมาณครึ่งชั่วโมงครับ บอกเลยว่า โคตรลำบาก สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับทุกคนก็สามารถ อี โว ได้ด้วย ซึ่งใช้เหรียญอันนี้ครับ แล้วก็เหรียญอันนี้มันใช้อะไรในการคราฟบ้าง กระจก เจ็ดสิบห้า อัน ดาวลุ้งที่เป็นดาวแสงนะครับ อันนี้เป็นดาวแสง สอง อัน แล้วก็ดาวสีฟ้าอีก เจ็ด อันนะครับทุกคน ก็จะได้เป็นอันนี้ แล้วก็มากด อี โว ครับ นี่น้องตัวนี้เลย คือใช้แค่เหรียญเดียวนะทุกคน แล้วก็สำหรับใครที่ อี โว แล้วก็สามารถส่งมารีวิวได้นะครับทุกคนครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลย หรือว่าถ้าใครมีตัวละครในตู้นี้ที่เป็นตัวอื่นเนี่ย ก็มีตัวไหนส่งมาให้ผมรีวิวได้นะครับทุกคนครับ อ่ะ มาครับทุกคน เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ทุกคนดู ซึ่งผมก็ยังไม่เคยเล่นเลย เราจะมาดูพร้อมๆกันครับ สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ ก็ใช้เงินในการวางเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ นะทุกคน อ่ะ เราเริ่มวางกันเลยครับ โอเค ตั้งแต่เริ่มวางเนี่ยน้องเขาก็จะ ยิงเป็นเส้นตรงนะทุกคน ก็แนะนำให้ปรับเป็นลาดแล้วก็วางไว้ที่หัวมุมนะครับ นี่ แล้วก็ skill ของน้องเขานะครับ ก็ค่อนข้างสวยเลย นี่ ยิงไปอะไรไม่รู้นะครับ สีม่วงๆ นี่ โอเค เดี๋ยวผมเปิดเสียงนิดนึงนะทุกคน มันออกเงียบๆ อ่า นี่ครับ โอเค เรามาดู stat กัน โอ้โห เฮ้ย โอเคเลยนะทุกคน ถือว่าเป็นตัวละครที่ตีเร็วเลยนะครับ ตี สามจุดเก้า อัพเป็น สามจุดสี่ แล้วก็มี buff อะไรด้วยเนี่ย มันมีข้อมูล buff บอกไหมทุกคน เฮ้ย มันคือ buff อะไรอะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองกด auto use นะครับ แล้วก็อัพขั้นต่อไปเลยแล้วกัน ใช้เงิน พันห้าร้อย อุ๊ย ระยะเพิ่มขึ้นปะ ใช่ ระยะเพิ่มขึ้น แล้วก็มันตีฮิตเดียวนะครับทุกคน อัพขั้นต่อไปครับ สองพันห้าร้อย เฮ้ย แต่ขั้นนี้ตี สามจุดสี่ เองอะ คือตีเร็วมากเลยอะ อ่ะ อัพเลยแล้วกัน ปั๊บ นี่ วงเบลอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นรูป buff อะไรอะทุกคน buff แม่นเหรอ เกมนี้มันมอนมันก็ไม่หลบอยู่แล้วไหมอะ อ๋อ buff ระยะหรือเปล่า เออ น่าจะใช่ทุกคน น่าจะ buff ระยะปะ เออ น่าจะใช่นะ มันเป็นรูปไอ้เนี่ย รูปแบบ เขาเรียกว่าอะไร รูป อ่า เป้าเล็งอะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวอัพขั้นต่อไปเลยครับ สามพันสองร้อย โอเค แล้วก็ขั้นต่อไปครับ สามพันแปดร้อย นี่ ตีเป็นวง circle แล้วทุกคน แล้วก็วงค่อนข้างใหญ่ครับ ตีหกวิก็ถือว่าไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไป แล้วก็ลักษณะ skill ของเขาก็ยังเป็นฮิตเดียวอยู่ทุกคน แล้วก็ skill ไม่เปลี่ยนเลยนะ มันยิงเหมือนเดิมเด๊ะเลยนะ ใช่ปะ น้องเขายิงเหมือนเดิมเลยทุกคน เออ แล้วก็ยิงฮิตเดียวเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย มีแค่วงที่เปลี่ยนนะครับ อ่ะ แล้วก็อัพขั้นต่อไปครับ สี่พันห้าร้อย โอเค แล้วก็ขั้นต่อไป ห้าพันห้าร้อย ครับ ได้ท่าใหม่นะ แต่ตีช้า โห ตีช้าลงแบบเยอะมาก คือตีช้ามากเลยตอนเนี้ย อ่ะ อัพเลยครับ ห้าพันห้าร้อย เบ้งเข้าไป โอ้ ก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะ กลับไปเป็น อ่า ตีแบบลายเหมือนเดิม แล้วก็ยิง ยิงฮิตเดียวเหมือนเดิมด้วย skill ก็เหมือนเดิม อืม ใช่เลยทุกคน แต่น้องเขาน่าจะดีตรงที่น้องเขามี buff ระยะนะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะ ต่อไปครับทุกคนก็ใช้เงิน หกพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ อัพขั้นต่อไป เบ้งเข้าไป แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับ ก็ใช้เงิน เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ ได้ท่าใหม่แล้วนะ อ่ะ ลองอัพดูครับ เบ้งเข้าไป ก็ตอนนี้ตีเป็นลายเหมือนเดิมนะทุกคน อืม แล้วก็ skill เปลี่ยนไหม skill ก็เหมือนเดิมตั้งแต่เริ่มวางจนจบครับทุกคนไม่มีอะไรเลย <laughs> ถือว่าตีเร็วไหมก็ไม่ได้ตีเร็วขนาดนั้นครับทุกคนคือมันตี หกจุดแปด ถ้า stat ดีๆหน่อยก็อาจจะสักประมาณ หก วิหรือไม่ก็ ห้า วิไปปลายหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยไม่เหมือนไหมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอะไรเขียวๆ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรเขียวๆอ่ะทุกคน เออเมื่อกี้อะไรเขียวๆอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมเอาขั้นต่อไปเลยแล้วกัน แปดพันห้าร้อย อันนี้ขั้นที่สิบนะ แล้วก็ขั้นที่สิบเอ็ด เก้าพันสองร้อย เฮ้ยมี buff ใหม่ทุกคน เฮ้ยมีของเล่นใหม่ว่ะ เอาแล้วมีของเล่นใหม่ครับ ก็สำหรับระยะตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยทุกคน ก็ถือว่าค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว แล้วก็ skill line ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างเหมือนกันครับ อืม ก็โอเคเลยนะ แต่ว่าตีแอบช้าไปนิดนึง แล้วก็ตีฮิตเดียวตั้งแต่เริ่มวางจนถึงท้ายเกมเลย แล้วก็น่าจะตีแอร์แหละ เพราะว่ามันเป็นไฮบริด ซึ่งเดี๋ยวเรามากด อ่า อ่า เขาเรียกว่าอะไร buff อันนี้กัน ดูว่ามัน buff อะไรเนาะ ปั๊บ ก็น่าจะ buff ระยะเหมือนเดิมนะ แค่ว่าอาจจะเปลี่ยนรูปร่าง อ่า ของ skill เอ้ยไม่ใช่ เปลี่ยนหน้าตา skill เฉยๆ แล้วถ้า buff มันหมด อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดู buff หมดกันนะครับ ว่ามันจะลดลงไหม แต่ buff มันก็อยู่นานอยู่นะทุกคน โอเค buff หายละ อ่ะ ใช่ครับทุกคนครับ buff ระยะ จากเดิมเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ใช่ปะ พอเรากดปุ๊บ มันจะอยู่ประมาณตรงนี้ครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ ผมยังไม่เชื่อเท่าไหร่นะ อ่ะ อันนี้ระยะนักสืบผมนะทุกคน แล้วผมจะลองกด buff อันนี้ดู ปั๊บ อ่ะ เห็นไหม มัน buff ตัวเองด้วย แล้วก็เห็นไหมทุกคนดู ระยะนักสืบของผมเนี่ย มันกว้างมากๆเลยนะครับ โอเค ก็เป็นตัว buff ระยะนะทุกคน น่าจะเป็นตัวแรกเลยปะ ที่สามารถ buff ระยะในเกมได้ ตัวนี้นะทุกคนผมว่ามันเป็นตัว buff ระยะที่มี damage ครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองกด buff อันนี้ดู ปั๊บ โอเค สำหรับ buff อันนี้เนี่ยก็น่าจะประมาณแบบว่า buff อยู่ได้นานขึ้นนิดนึง แล้วก็ไกลขึ้นอีกนิดนึงนะ น่าจะประมาณนั้น คิดว่านะทุกคน แต่ skill มันไม่คิดจะเปลี่ยนหน่อยหรอทุกคน จริงๆนะ คือ คือมันยิงยังไงมันก็ยิงอย่างนั้นเลยอะ ตั้งแต่แบบ ตั้งแต่เริ่มจนจบ อ๋อ โอเคครับ แล้วก็ตัวละครตัวนี้นะทุกคน มันจะวางได้ตันแค่ สามตัวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ไอ้พวกตัว sup อะ พวกตัว buff ระยะ ตัว buff อะไรเงี้ย มันก็จะวางได้ไม่เกินนั้นนะ อืม สุดๆก็สามตัว อย่างพวกแบบคาตาคุริอะไรเงี้ยครับ พวกตัวแบบปั๊มเงินอย่างบูม่าอะไรเงี้ยครับ อืมก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ โอเคครับทุกคนสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เลยนะ ผมก็น่าจะรีวิวได้เต็มที่ของผมแล้ว ถ้าผมตกหล่นหรือว่าพูดตรงไหนผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยทุกคนไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันละกันนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย นี่บาระยะโชว์ไปที